สวัสดีครับทุกท่าน มีหลายท่านถามผมว่าใช้เลนส์เท่าไหร่นะครับ ระยะเท่าไหร่ อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับ เพราะผม ไม่ค่อยได้ใช้กล้องชนิดเปลี่ยนเลนส์นะครับ ผมใช้กล้องเป็นกล้องวิดีโอเนาะ เออนะครับ อันนี้ผมก็ซูมแบบหกสิบห้าคูณนะครับผมหกสิบห้าเท่านะ ไม่ไม่บวกดิจิไม่บวกซูมดิจิตอลนะครับ อันนี้คือซูมเลนส์นะครับผม ก็ที่ถ่ายนกถ่ายแมลงถ่ายแมงหมาล่านะครับ มันก็มีทั้ง กล้องตัวนี้ด้วยนะครับผมถ่ายระยะ macro เนี่ยได้นะครับยืคือใกล้ๆเลย เอาเลนส์ไปจ่ออยู่ประมาณสักห้าเซนติเมตรเนี่ย นั่นคือ macro นะครับผมมันมันถ่ายได้นะครับ แล้วก็ซูมไกลได้สูงสุดนะครับ เนี่ยนะครับผมได้เท่านี้นะครับ แล้วก็ดิจิตอล อันนี้คือซูม ซูมดิจิตอลนะครับ หมดแล้วครับผม อันนี้ดวงจันทร์นะ ก็เลยเอามา บอกบอกกันนะครับผมว่า มีหลายท่านก็ถามมานะครับ อ่านะครับผมใช้ตัวนี้ถ่ายนะครับ เป็นยี่ห้อ Canon นะครับผม ตัวนี้เสียบไมค์ได้นะครับ ตัวนี้ผมมาแปลงใส่เอานะครับ เป็น Canon PowerShot นะครับ รุ่นของเขาก็ นี่ฮะ เอส เอ็กซ์ เจ็ดสิบ เอช เอส นะครับผม